ครับ สวัสดีครับผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพับ Benchmade หรือ Benchmade นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ รุ่น 555 นะครับผม รุ่น 555 นะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ compact นะครับ ด้ามจับไม่เต็มมือนะครับ นิ้วก้อยมันจะหลุดไปนิดนึง ครับผม อันนี้ปรับลื่นให้แล้วนะครับผม แล้วก็ รับคมให้ใหม่แล้วนะครับ รับโดยใช้ ถูผนังนะครับ ตรงแค่เฉพาะคมนะครับ ผิวมันเป็นอารมณ์ stone wash นะครับ ลื่นๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามาปรับตรง เฉียงๆเนี่ย ตรงขอบมันให้มันเนียนขึ้นนะครับผม รุ่นนี้ไม่เป็นตุ่มนะครับ เป็นรูวงกลมนะครับ ก็ เปิด ใช้ Acid Lock เปิดได้นะครับ กับโป้งนิ้วโป้งดันที่รูนะครับ หมุนวนขึ้นไป ครับผม โอเค ลองมาตัดกันดูก่อนนะครับ คมกริบแล้วนะครับผม อันนี้ก็จริงๆคมมันมาคมอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าร้านเนี่ย มา ถูเพิ่มให้มันลื่นๆนิดหนึ่งมันมาสากสากนะครับ ตอนตัด ก็ ถูแค่นิดหน่อยก็ได้แล้วนะครับ ตรงขอบมันเฉยๆไม่ได้ตรงใบตรงอื่นไม่ได้ไปยุ่งมันนะครับผม โอเค เข้า นิ้วเข้าร่องด้ามนะครับ จับถนัดมือนะครับ ตัดกระดาษต่อนะครับผม ทรงเขาจะโค้งเชิดปลายขึ้นนะครับผม ก็ต้องใช้ให้ถนัดนะครับ ต้องใช้ให้คล่องกับ มีดทรงนั้นๆก่อนนะครับผมพอท่านได้ไปแล้ว แต่ถ้าชอบทรงมันชอบการดีไซน์นี่ก็ได้เลยนะครับ รุ่นนี้ ไม่แพงนะครับ คมกริบแล้วด้วยนะครับ ก็ Copy from China นะครับ Benchmade ตัวนี้นะครับผม รุ่น 555 นะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับผม อันนี้ ร้านเนี่ยได้ของมาเนี่ย ร้านก็จะ ทำความสะอาด แล้วก็ชโลมน้ำมันไว้นะครับ บางๆนะครับผม ใบมันจะมีระบุไว้นะครับเราคุยกันตามที่เขาระบุมานะครับ 154CM ก็คือสเปคของ เหล็กที่เอามาทำใบนะครับ คือ สแตนเลสสตีลนะครับความแข็งก็จะอยู่ที่ 58-60 HRC เลยนะครับ ถ้าเขาให้มาจริงก็จะแข็งประมาณนั้นเลยนะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นโลโก้ผู้ออกแบบนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้น โอเค ฝั่งนี้มีโลโก้นะครับ Copy from China นะครับผม ด้ามเป็นพลาสติกเทอร์โมนะครับพลาสติกร้อนขึ้นรูปนะครับก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆโพลิเมอร์นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นโพลิเมอร์หรือเปล่าไม่น่าจะถึงขั้นนั้น เพราะเนี่ยเป็นงานจีนนะครับผม ผิวไม่ลื่นนะครับมีลายสากมาให้ ก็จับถนัดมือครับ แม้มันจะไม่เต็มมือก็ตามนิ้วก้อยหลุดไปหน่อยนึงนะครับผม โอเคมาดูฝั่งนี้ครับมีคลิปให้นะครับ คลิปเนี่ยสามารถสลับมาฝั่งนี้ได้นะครับสำหรับคนถนัดซ้าย จะได้ย้ายคลิปมาทางนี้นะครับสำหรับมือซ้ายนะครับ มืออันนี้ถ้าเป็นแบบเนี้ยมือขวาอยู่แล้ว มันจะได้มาสะกิดกับนิ้วพวกนี้นะครับตอน ปิดเปิด ก็ มันตัวเล็กนะครับน้ำหนักมันจะเบานิดนึงนะครับด้ามมันก็เบานะครับผม เขาออกแบบมาพกพาทุกวันนะครับก็สะบัด ให้มีเสียงข่มขู่คู่ต่อสู้ได้นะครับแล้วก็ออกแบบมาเนี่ย เบาพกทุกวันได้แล้วก็ ใช้งานอเนกประสงค์ป้องกันตัว เก็บเหน็บเสียบได้นะครับพกในพกนอกได้หมดนะครับผม โอเคมาดูใบฝั่งนี้นะครับ ผิวมันจะเป็น มีลายในตัวแล้วก็เงาๆนะครับผมลื่นๆนะครับ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยมันจะลื่นมากกว่าเดิมแล้วก็เงาด้วยตอนเนี้ย เพราะว่าผมไปถูกับหนังมานะครับกับ บัตโซช่วยนิดหน่อยนะครับผม ให้มันลื่นๆนะครับผม ตอนแรกมันมามันสากตอนตัดแล้วมันจะฝืดๆนะครับตอนนี้ลื่นปื๊ดนะครับ ต่อกันเลยครับ ตัดหลอดนะครับ ก็เบาเหมือนรุ่นที่เคยลงรีวิวไปแล้วอันนี้556นะครับอันนี้ก็เบาเหมือนกัน แต่ก็ตัดดีครับอันนี้ก็ด้ามทรงเดียวกันเป๊ะเลยนะครับผม แต่ว่าทรงใบไม่เหมือนเท่านั้นเอง จะเชิดขึ้นเดี๋ยวมาลองตัดกันดูครับหลอดไม่ได้มีหมกเม็ดอะไรนะครับ หลอดสะดวกซื้อทั่วไป ไม่ได้ตัดไปก่อนนะครับไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้องใช้จังหวะ ความเร็วที่เหมาะสมนะครับ โอเคครับมาลองกันดูครับต้องลองตัดครับถึงจะรู้ว่ามันตัดง่ายหรือยากนะครับผม โอเคครับลองครับ โอเค อันนี้โดนตัดโดนไม้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาให้ดูอีกทีนึงว่า เสียคมไปหรือยังนะครับ คมมันไม่ได้ก้องแก้งเสียง่ายขนาดนั้นนะครับ แม้จะเป็นของประเทศจีนก็ตามนะครับผม กล่องก็จะมีกล่องแข็งมาให้นะครับ555นะครับ555นะครับ โอเค ในกล่องที่มา สมัยก่อนมีถุงมาให้นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีถุงละ มีเปล่าๆเลย ถุงพลาสติกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ครับผม โอเค ราคาไม่แพงครับ ใครชอบก็ ทักมาได้ก็ ถ้าไม่ชอบแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวบอกแบบเนี้ย ถ้าชอบเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งครับ พอเราเก็บแล้วมันไม่มีตุ่มครับ มันก็จะไม่มา สะดุดขอบกางเกง ขอบกระเป๋าอะไรพวกนี้ที่เราเหน็บไว้นะครับผม พอเราเหน็บเสียบปุ๊บ ไอ้ตุ่มเนี่ยมันจะไปดุนกับ ตรงขอบนะครับ พอเราดึงมันอาจจะสะดุดนิดนึง อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะตอนเราเสียบอย่างเงี้ยนะครับ ปุ่มขึ้นมาปุ๊บมันก็จะสะดุดได้นะครับ เพราะมันมีทั้งสองฝั่งเลยปุ่ม ส่วนถ้าออกแบบมันเป็นแบบเป็นรูแบบเนี้ยเหมือนพวก Spyderco เนี่ย มันก็จะ เอาขึ้นมาได้เลย ซึ่งไม่ต้องใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ ใช้ Axis Lock มันเนี่ย เปิดอย่างเงี้ย ผมทำให้ลื่นแล้ว แต่ต้องสะบัดนิดนึงนะครับ ต้องหาจังหวะ มีดเอาเองนะครับ ต้องใช้ให้มันถนัด มันจะสะบัดได้ อพอดีกับจังหวะนะครับ ต้องใช้ให้คล่องกับมีดนั้นๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับผม ราคาไม่แพงเลยนะครับ ใช้งานได้แน่นอน ไม่ต้องกังวลเรื่องสเปคเหล็กมากว่ามันจะ ให้มาจริงหรือไม่จริงนะครับ มีดขนาดนี้มันก็ใช้งานขนาดเล็กอเนกประสงค์ขนาดเล็กอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ มันใช้ได้อยู่แล้ว ตัดปาดเฉือนกดเปิดลัง นู่นนี่นะครับ ปอก อะไรพวกนี้มันได้อยู่แล้วแหละครับ มันคงไม่ได้เสียง่ายนะครับ เมื่อกี้ก็ฟาดโดนไม้ตะเกียบไปทีนึงแล้ว ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แข็งแรงอยู่ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ก็จะมีลงทั้ง YouTube Facebook Instagram TikTok นะครับผม โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ